ด้วย
เอ้ยน่ารักมากเลยบ้านนี่บ้านพี่ผักกาดหอม
ค่ะบอก จ้า
ผักกาดหอมดูสิเนี่ยดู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 บลูแบร์
ฝากช่องผักกาดหอมด้วยเด้อ
หนูเนี่ยชอบกินเป็นชีวิตจิตใจแต่ว่าที่โน่นไม่มีไงคะ
ค่ะพากันไปเก็บ
อืมอืมอืม
เมื่อเย็นนี้ฝนก็ตกอย่างที่ให้น้องดูน่ะนะ
ค่ะค่ะ
อยากให้น้องได้
อืมดูสิเนี่ย
สดๆเอาไฮโหลดไฮโหลด
อืมอื
<laughs> กินเลยกินเลยลูกเอาตามสบายเลยเดี๋ยววันนี้มีทั้งแจกทั้งแถม
ม อืม มันอยู่ตรงไหนมันอยู่แถวไหนอ่ะ
ก็
มันออกแบบไหนอ่ะพี่มันอยู่แบบไหนอ่ะ
อ้าวไม่เคยเก็บเหรอ
เคยไปเที่ยวแต่มันก็มีนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เคยว่าจะไปเก็บแบบว่ามันมีเยอะๆอย่างงี้ไง
เออมันก็เป็นดงเป็นป่าแถวนี้มันก็เป็นเขตของมันอยู่แล้ว
อืม เออแต่ว่าป่าเยอะมากเลยเนาะ
อันนี้พี่ก็เก็บหลังบ้านของพี่นี่เองเออก็เป็นหลังบ้านนี่เอง
เหรอ แสดงว่าแถวๆนี้ก็มีไปทั่วใช่ไหมคะ
ก็มีทั่วนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีเป็นบางปี4
อืม
ปีมันจะมาครั้งหนึ่ง
เออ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 
กินเลยกินเลย
อื มชอบมากหนูจะเอาไปต้มใส่น้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็หนูทำเป็นซับอ่ะ
อืม อืมวันนี้พี่ก็ต้ม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะไปกรองก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวเข้ามาในบ้านก็ได้นะยินดีจ้ะเดี๋ยว
อืม ดูสิ
เอาอะไรน้ำชากาแฟเนาะ
ชาชาค่ะเพราะว่าหนูไม่กินกาแฟกัน
ชาชักไหม
ชาชัก <laughs> ชาชักเหรอชาชักแบบ
พี่เป็นคนตลกนะพี่ไม่ใช่คนเรียบร้อย
เออเหมือนกันเหมือนกันค่ะ เหมือนกันพี่เหมือนกัน สบายสบาย
อืมเก็บได้เลยจ้ะแต่อย่า
บ้านคุณพี่เนื้อที่กว่าพันกว่าไร่อุ้ยคุณพี่
บ่แม่น
มีลูกมีเต้ากันไหมล่ะเนี่ย
ไม่มีพี่เพิ่ง
อืม รีบปั๊มซะสิ
<laughs> เฒ่าแล้วเนาะ
พี่หอมอายุเท่าไหร่คะ
ไม่บอกได้ไหม <laughs> อาย
เอ้าอายทำไมล่ะอายุจะอายทำไม ต้องอายหรอก
เฒ่าแล้วล่ะ
อ๋อ เออเออเออ
ก็
อายุก็ไปตาม
จ้า
กาลเวลาเนาะคนเรา ห้ามอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดูอายุแล้วทำไมอุ้ยมาขึ้น มองสองข้างทาง
พามาแอบดูชีวิตของคุณพี่ผักกาดหอมๆนะคะ
ฟ้าบังใจ
เออได้ยินเสียงไหมคะ
อกเอ๋ยอกคน
น่ารักน่ารัก
บ้านไกล น้ำตาหลั่งไหลไกลบ้าน
เสียงดีโอ้ยขนลุกวันนั้นฟัง
เพราะความจน
ขนลุก อืม
จึงทำให้คนไกลถิ่น
ดูซิน่ะเออ
นกน้อยโบยบิน
เด้อเด้อ
หากินไกลถิ่น เรือนชาน
เออ
แววยินเสียงพิณ
อืม
เสียงแคนเล่นลำขับขาน ทำนองของเพลงพื้นบ้านแววหวานสถานฤดี
เอ
เอานิดหน่อยนะ
สุดน่ารักสุดน่ารัก
ฝากช่องของผักกาดหอม ฝากช่องของผักกาดหอมหอมสวีเดนด้วยนะจ๊ะ ติดตามมาชมวิถีชีวิตแบบพอเพียงเหมือนกับน้องดาเลยจ้า
จ้าจ้าจ้า
หกจักหน่อยเด้อ
ชอบ ชอบเหมือนกัน
ไหนน้องดาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาภาพนี้สกปรก
อ๋อ
เราปิด
มองไม่เห็น
นี่ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ มองไม่เห็น มันจะสกปรกตรงไหน
แน่ใจ สกปรกครัว
สกปรกตรงไหนเนี่ย
ดู
ไม่ได้มี มันไม่ได้มีอะไรสกปรกเลย
ไม่ไลฟ์สด
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออย่าไลฟ์สดนะเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม ส่วนมากจะไม่ไลฟ์ หนูไม่ค่อยชอบไลฟ์สดดูดูดูจะให้ดูอันนี้ ดูไม้ดูไม้
เออ ก็ไม้ของแกนั่นแหละ
โอ้ดูไม้ดูนี่ไม้ทั้งท่อนเลยเนี่ย
นี่น้องดา พี่ทำน้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโต
อื มดูสิน่ะ
เอารุ่นที่5เอาชุดที่5มีน้องบอกว่า
อืม นี่
เกือบลืมเออ
อันนี้ตากสมุนไพรไว้กินทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
แต่ เออ เออ ใช่ กระเทียมป่าอบมีไหม
กระเทียมป่า
ไอ
กระเทียมป่าเยอะมากที่บ้านน่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ทำอบไว้
อ๋อ อบเอาไหม อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรค่ะ
รอมเหลือ
รามสเลิก
อบแห้งอันนี้สอง
อืม โอ้จะเอามาทำไมเยอะแยะ
เอาไปบดใส่อาหารของแฟนน้องน่ะ
อืม
แล้วก็ น้องพลอยวันนั้นมาบอกว่ารุ่นที่5ตัดต่อเอาอย่าเอาบ้านพี่รกมากนะ
อืม อืม ดูในนี้ไม่รกเลยพี่ ดูน่ารักดี
<laughs> เดี๋ยวเราไป
ดูสิ
เก็บด้านหน้า นี่รุ่น 5อ่ะ
อืม ดูไม้ดูไม้
ใช่บ้าน
ดูไม้เก่านะคะดูไม้เก่าดูสิดู ดู
คุณเลมโบ้เขาเป็นบ้านไม้ไง
อืม ดูไม้เก่าดูทั้งท่อนเลยใหญ่มากเลย คุณพี่มีเนื้อที่ตั้งพันกว่าไร่ พันกว่าไร่เนี่ย
ไม่ใช่ที่พี่หรอกที่คุณเลมโบ้
เออ ที่ผัวก็ที่เราล่ะค่ะ ที่ผัวก็ที่เราค่ะ
กำหนดแต่งกันวันที่ 9 วันที่9กันยาที่
อ้าวเหรอคะ เอายังไม่ได้แต่งกันอีก
ยังมั่นไว้เกือบ2 ปีแล้ว
อ้าวแล้วมาอยู่เขาทำไมเนี่ยไม่ได้แต่ง
หอบผ้าหนีเข้ามา หอบผ้าตามผู้เบา
<laughs> อ๋อ อ๋อเหรอคะ
จ้า
อ่าฮะ
คือคุณเลมโบ้ หันมาทางนี้มันจะสวยกว่า
ค่ะ โอเค
คือคุณคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็อยู่กับอดีตแฟนเก่าซึ่ง
อ่ะ ค่ะ อืมอ่าโอเค
เป็นเพื่อนกับญาติคุณเลมโบ้นี่แหละ
อ่า
เขา ก็เห็น
ไปแอบเอาแฟนเพื่อนหรือเปล่าคุณแลมโบ้เนี่ย
บอ <laughs> แกไม่ได้ทักไปไม่ได้ติดต่อกันหรอกไม่รู้จักเขานะรู้จักพี่มา8 ปีแล้วใน
อ่า
Facebook ของพี่แต่ว่าพี่ไม่รู้จักเขา
ค่ะ อ่าอ่า
ทีนี้พอพี่มีปัญหาเลิกกับอดีตแฟนเก่าก็สักเกือบ3 ปีที่แล้วน่ะแกก็เลยติดต่อไปว่าผมเป็นเพื่อนของทีริศ
อืม เหรอดูสิ
ซึ่งเป็นแฟนเก่าของ
ดูสิบุพเพอาละวาดเนาะ
เออ เป็นเพื่อนของแฟนเก่าคุณนะผมติดตามคุณพ่อเมื่อก่อนเก็บผลไม้ขายจนได้ตั๋วเครื่องบินแล้วพี่ก็ดูแลอดีต้แฟนด้วยเพราะว่า
อืม เหรอ โอ
แกเป็นคนป่วย
อ่าอ่า
ก็ขอบคุณเขาที่เขาเคยการันตีเรามาเราไม่ ไม่ลืมพระคุณแต่ว่า
ค่ะค่ะ
มันก็คงจะทำบุญกันมาแค่นั้นมันก็ต้องแยกกันไป
ค่ะ อยู่กันกี่ปีคะกับแฟนเก่า
6 ปีค่ะ6 ปีแต่ว่า6
อืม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 
7 ปีน่ะ7 ปีแต่ว่าคุณเลมโบ้เนี่ยเขาก็ส่องมาประมาณ5
อืมอืมอืม
ปีก่อนนู้นนะแล้วพี่ก็
ส่งแอบรักสาวว่างั้นเถอะ
เขาชอบวิถีชีวิตพี่อยู่ติดดิน
อืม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 
อยู่กับ ป่าเก็บผลมงละไม้แล้วเขาก็มีป่าเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ใช่ไหม
อืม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  ค่ะค่ะ
พอพี่เลิกกับแฟนแกก็ทักไป
ค่ะ
ก็เอาแม่ย่าไปแม่ย่าเขาก็ดูชีวิตพี่เหมือนกันเพราะว่าเขาชอบป่าในบ้านเขาอยู่กับป่าเขาคงจะหานางเงาะมาดูแลป่าเขา
อืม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  เอ้ ยดูสิ
<laughs> มันก็เลยได้เจอกัน
เนาะ อะไรอะไรก็แล้วแต่พี่หนูเชื่อนะหนูเชื่อในวิบากกรรมของแต่ละคน
จ้า
ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรกันมาไม่มีทางได้มาเจอกันเหมือนกับหนูกับพี่เนี่ย
จ้า จ้า
ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรกันมาแล้วเราไม่ได้เจอกันนะ
จ้า แต่เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกันนะ
<laughs> หรือว่าเราจะทำอะไรกัน
เอางั้นแล้วปล่อยปล่อย อย่าถือซาเด้อมันก็มีมวลซื่นมั่งเนาะมันก็มีสนุก
เออน่ารักค่ะน่ารักมากเลยยินดียินดีที่ได้รู้จักแบบดีใจมากเลยอ่ะเออ
ขอบคุณค่ะ พี่นะยินดียินดีที่ได้รู้จักขอบคุณ
ดีใจมากที่แบบว่าเออให้เรามาเจอกันเนาะพี่เนาะ
จ้ะจ้ะ
เนาะต่างบ้านต่างแดน
จ้ะ
อยู่เมืองไทยเราไม่ได้เจอกันขนาดอยู่ประเทศเดียวกันเนาะ
จ้ะใช่
ดันมาเจอกันที่สวีเดนดูซิน่ะ
ใช่ใช่ฮักกันไว้เขาบอกภาษาอีสานบอกฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันแพ่งกันไว้เด้อสู่เอ้ย
ดวงชะตาคนเนาะ เออ แมนแมนแมนพี่แมนอืม
<laughs> ไม่ใช่คนอีสานแต่ชอบ
หนูนี่คนอีสานหนูเว้าลาวได้
แต่ชอบ แต่ชอบอีสาน
อืมอืมอืม
ค่ะเพราะพี่เป็นมีพรสวรรค์ในด้านการจำ
เออโอ้
คือพี่เนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ
อ้าวเหรอ
พี่ไม่ได้เรียนหนังสือ
เหมือนพุ่มพวงเลยเนาะ อืม
ใช่แล้วก็
เสียงก็เหมือนพุ่มพวงเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
โอ
ก็คือพ่อพี่เสียชีวิตตั้งแต่8
้ น่ารัก
ขวบแล้วแม่พาย้ายมาอีกจังหวัดหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วแม่ไม่เอาเข้าโรงเรียนก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าได้
เขียนได้ไหมคะตอนนี้เขียนได้ไหม
ก็พิมพ์หาน้องได้ไง
เออใช่เว้ยเออว่ะ
<laughs> ใครเขียนให้ล่ะ
บ้าหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สินะเออมันก็คือความจำไงพี่ถึงบอก
เนาะ เออ ไม่ได้เขียนอ่านไม่ได้เรียนเลยแต่ว่าเขียนได้อ่านออก
ก็นี่แหละก็พรสวรรค์ใครจะไปเชื่อว่าเนี่ยก็คือ
พรสวรรค์เนาะ แต่พุ่มพวงเขาเขียนไม่ได้นะเขียนไม่ได้เลยนะ
ก็พี่ก็บอกว่าพรสวรรค์ในด้านความจำไง
อืม
อ่าคุณ
เรียนเอาเรียนแอบแอบแล้วเห็นไหม
ไปเบิงบอป่ากันแล้วคุณ
แอบแอบแล้ว
ไปเบิงบ่อปลากันแล้ว
นู่นสองหนุ่มเขาไปหนีไปอยู่นู่นแล้วนู่น
เออปะคือกันแท้ล่ะ
เออเนาะ
พี่เขยกับน้องเขยก็คือกันแท้
พอ สูงเสริงเท่ากันเนาะ
เออ
เออ
คือ ฝรั่งเขาก็จะอย่างเงี้ยคือใครมาก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นเนาะพี่บางทีนะไปเปิดเบิร์ดห้องนงห้องนอนพ่อห้องนอนขอไว้เหอะอุญูอาญะนั่น
เออเออ เออใช่ใช่ใช่ เออเออ เออ อ่ะเหรอ
อืมเขา
อันนี้บ้าน ห้องนอนอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะ
ข้างบนค่ะห้องบนแล้วก็
อ๋อ ใต้หลังคาหรือเปล่าคะ
จะ
อืม
ไปดูห้อง
เป็นห้องใต้หลังคา
ไปดูห้องโฮมสเตย์พี่ไหม
อ่ะไปไปไปบ้านน่ารักน่ารักเป็นบ้านไม้นะคะบ้านไม้น่ารักเชียวอ่ะอยู่แบบอบอุ่นกันเลยอ่ะ
จ้ะ
มีจักรด้วยนะมีจักรซิงเกอร์ด้วยนะแบบโบราณนะคะ มีจักรซิงเกอร์แบบโบราณนะคะเนี่ย ดู น่ารักมากเลยอ่ะ ดู โอ้
น้องมา
เออ
น้องมาดูห้องนะ
<laughs> ต่างคนต่างแอบถ่ายกัน
เออแอบถ่ายแล้วปาปาริซี่แล้ว
ดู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  ดูดูคุณพี่เขามีไอ้นั่นนะคะมีเตียงนวด ดูก็ยังว่าโอ้ไม้เขามันไม้ดีแท้มัน
เตียงนวดแข็งแรงค่ะแข็งแรงใช้มานานแล้วนี่ 6-7ปีแล้วค่ะ
ไม้แข็งแล้วเออ โอ้ดูสิน่ะ เออเชิญได้นะคะใครปวดเมื่อยอะไรเงี้ยมาได้หาคุณพี่หอมได้
พับได้เหมือนกระเป๋าเจมบอน
<laughs> คุณพี่หอม
วันนี้ไม่ได้สะอาดเพราะว่าเราเตรียมจะเย็บผ้าอะไรเตรียมต้อนรับแขกจะทำเบาะให้คุณพี่ปะขึ้นไปดูห้องโฮมสเตย์กัน
เออ โอ้ ค่ะ อ่ะไปไปไปโฮมสเตย์ไปข้างบนข้างบนเหรอคะ
จ้ะ
โอเคไป
ลำบากเดินไหม
ดูดูดู
พี่ประดับอะไรของพี่เอง
อืม
ทายเอาดากอ้วนๆเด้อ เห็นไหม
เอ
ธรรมชาติไหมบ้านนี้มีอะไรไทยๆเยอะเลยจ้ะ
อดูสิ มีกระดิ่งด้วยมีกระดิ่งด้วยนี่ก่อนจะขึ้นก็ต้องเคาะให้ เจ้าของบ้านรู้ก่อนนะคะ
โอ๊ยไปปิดห้องนอนกันอยากอาย
วันหลังชวนไปเที่ยวที่บ้านมั่งเนอะ
ขอบคุณจ้า
ไปชวนไปเที่ยวที่มาลเมอร์มั่ง
จ้า
แล้วเวลาซื้อของไปซื้อที่ไหนคะพี่คะ
ก็ อุ้ยคุณผู้ชายชอบชอบชอบมากหาด้าน
ที่มาลเมอร์ไหม
ไหนปะ
ที่ไหนอ่ะ
แกทำงานอยู่เฮลซิงบอย
อ่าฮะเฮลซิงบอย
แล้วก็ช้อปปิ้งก็เฮสเลโฮมนั่นแหละ
อืมอืมอืม
นี่ค่ะจัดห้องไว้รอคุณพี่ละออค่ะ
อืม โอ้อันนี้ห้องแขกแล้วห้องส่วนตัวอยู่ตรงนู้น
ห้องส่วนตัวอยู่ทางโน้นค่ะ
คนละฝั่งกันอ่ะตรงกลางนี่เป็นที่นั่ง
ค่ะพักผ่อนของลูกค้าของแขกค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เชิงทำเป็นธุรกิจส่วน้มากจะต้อนรับเป็น
โอ ขวดล่ะ โอ
<laughs> เข้ามาเล้ยจ้ะเก็บได้เลย
หัวใจแบบว่าสุดยอดเลยคุณพี่โรแมนติกเป็นคนโรแมนติกมาก
ค่ะอันนี้พี่ก็เย็บ เองไงพอประดับประดา
อืม
นี่ตรงนี้มันจะมองเห็นอัน วัวกินหญ้าเขามาเช่าที่คุณเลมโบ้เลี้ยงวัวจ้ะ
อันนี้มันคล้ายๆกับสตูการ์ดเลยเนาะพี่เนาะพี่ทำแบบบ้าน
อ๋อใช่ใช่พี่ทำ
เหมือนกับเราอยู่รีสอร์ททั้งปีทั้งชาติเลยแบบเนี้ย
จ้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดูสิโอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็มันก็ได้ไอเดียมาจากชีวิตจริงของเราอยู่แล้วทางบ้านทางเหนือนะก็จะใช้
อืม อืมอืม ใช่ไหมคะอืม
เจ้า เออ
คนเหนือเขาละเอียดอ่อนเนาะคนละเอียดอ่อนหวาน
ขอบคุณจ้าก็
ดูมองไปข้างนอกก็จะเป็นทิวทัศน์สวน
จ้า ตอนนี้
โน่นป่าเขา
คนที่เข้ามาเช่าเลี้ยงวัวเขาล้อมรั้วไม่งั้นก็จะมีกวางเก้งมาเต็ม
อืม โอ้เหรอคะ
จ้ะกวางเก้ง
อืมอืมอืมดูสิน่ะอากาศดีมากเลย
อากาศดีค่ะอยู่แบบว่า ธรรมชาติจริง
ธรรมชาติจริงๆอันนี้คือไม่ต้องไปรีสอร์ทไหนแล้วเรามี
ๆจ้ะ
รีสอร์ทของเราเองดูสิน่ะ
มาพักได้
น่ารักมากเลยเนี่ยดูสิน่ะโอ้
มาพักได้ใครอยากมาเที่ยวก็มาค่ะ
ย อะใครอยู่ในกระจกเอ่
เอองามแท้
ย
บอกดาหน่อย
<laughs> สาวบุรีรัมย์กับสาวเชียงใหม่มาเจอกันเด้อ
บอกดาหน่อยชิ
<laughs> ใครงามเลิศในปัตตภี
สาวบุรีรัมย์งามเลิศอยู่แล้ว
สาวบุรีรัมย์ค่ะ มาเจอกันอยู่ที่ สวีเดนอุ้ย
จ้ะนี่ก็จัด
ฝีมือมากเลยคุณพี่เขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า
พี่เป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบ
เออ
คือตอนแรกน่ะ
น่ารักจริงๆเลย
ห้องเนี้ยเป็นห้องของลูกสาวแฟนเขาก็เป็นเด็กๆเป็นห้องดำๆค่ะพี่ก็เลยจัด
อืม อืม ทาใหม่ทาสีใหม่
ไม่ทาจ้ะอันนี้คือพี่ยิงภาพลงไปเลยให้ภาพให้ห้องดูไม่ทึบเพราะมันเป็นห้องชายคาค่ะ
อ๋อ อันเก่าใช่ไหมคะ อ๋อ อืมอืมอืม ห้องใต้หลังคาเนาะ
ค่ะก็มี
อืม
นางฟ้าต่างแดนของพี่คนนึงก็น้องพลอยนะก็พาครอบครัวมาอู้ลูกๆก็ชอบ
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ
จ้ะ
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
ก็ ค่ะมาเที่ยวได้ใครที่อยู่ในเมืองออกมาเที่ยวบ้างค่ะถ้าจะคิดกำลังหา
อ๋อ สุดยอดเลย
ห้องหาอะไรอย่างเงี้ยก็มาพักได้เพราะว่าเรา
สร้างอีกสร้างอีกสิพี่สร้างอีกสักหลังหนึ่งหลังเล็กๆไว้เป็นแบบว่าให้เขาเช่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะพี่
คุณเลม จะตั้ง จะ ได้คุณเลมโบกำลังคิดอยู่แต่ว่า2
เออ
ปีที่พี่มาอยู่ที่นี่อู้ยงานแน่นเลยย้อนคลิปไปดูนะช่องของผักกาดหอมหอมสวีเดน
อืม เออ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 
ตอนนั้นมาอยู่ที่นี่ไม่
มาอยู่ได้กี่ปีแล้วคะ
นี่เข้าปีที่2 เอง
อ่าโอเค
เข้าปีที่2เองเรามั่นกันเมื่อปี62
อืม เออตอนนี้กำลังเป็นสีชมพูเลยใช่ไหมคะเออ
<laughs> มั่นกันในป่าผลไม้2 คนนะคะ
เหรอคะ
จ้ะไม่ได้
เออน่ารักจังเล
ทำให้
ย
FC ดูว่า
เออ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 
เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริงๆค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอืม
จ้ะ เรา
ก็เนี่ยเนาะ
อยู่กันธรรมชาติ
เนาะอืม
อยู่กันชีวิตจริงแล้วแฟนคลับก็ติดตามมาแบบว่าเขาก็อยากจะรู้ เขาก็
ความเป็นไปเป็นมาของเราอืม
ตอนนี้ทุกคนก็แฮปปี้ด้วยค่ะเพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียง
เออเออเออ สื่อให้เขาเห็นว่าเราอยู่แบบไหนเป็นอยู่แบบไหนชีวิตเราเป็นแบบไหนเออ
เราอยู่ได้ค่ะ เราสร้างสวนขึ้นมาเดี๋ยวน้องดาไปดู
ค่ะค่ะ
ทำกี่คลิปก็ได้อนุญาตเลยบ้านพี่เป็นบ้านที่เปิดเผย
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
แล้วแฟนคลับ รู้ว่าตั้งแต่พี่มาอยู่คือมีแค่พลั่ว
อ๋อ
คุณเลมโบ้ไม่มีจอบให้เขาก็ดัดจากพลั่วมาเป็นจอบแล้วไปดูสวนผักของเรา
เออเออ แล้วไปเอาจอบที่ไหนคุณน้องหาจอบที่ไหนก็หาไม่เจอ
เอาพลั่วมาดัดแปลงเป็นจอบ
เอ้าเหรอเอ้าบอกด้วยว่าเป็นยังไงทำแบบไหน
จ้ะ ไปดูกันเดี๋ยวไป
เอาพลั่วมาทำเป็นจอบเพราะว่า
หาคุณ
คุณย่าหาจอบหายังไงก็หาไม่เจอมีแต่แบบ
จ้ะ
อันเล็กๆเหมือนเสียมใช้ไม่ได้เหมือนบ้านเรา ว่ากลับเมืองไทยว่าจะเอาจอบมาอยู่แล้วมาทำได้
ไม่ต้องแบกเอามาไป
เหรอ
ดูจอบ
อ่าอ่าอ่า
ที่คุณแลมโบ้ทำจากพลั่ว
น่ารักมากเลย
ตรงนั้นอย่าเอาเด้อ
ย่ายูทูบค่ะนะโอ้
โอ๊ย บอกแล้วบ้านหลังคา
ยูทูบ บ้านก็เป็นอย่างนี้ห้องนอนหนูก็เป็นแบบนี้แหละ Kolla här ne.
Mm.
3000 en natt.
เฮ้ย
Betala.
ไหน Gratis.
รถไอติมมา นี่มาชมสวนหลังบ้านของพี่ผักกาดหอมนะคะ สวนหลังบ้านแก น่าอยู่มากเลยดูน่ารักมากเลยอะ สวยไหมป้องแนง
อืมสวยมากๆ
ดูนแอปเปิลหล่นเกลื่อนนู่น แอปเปิลร่วงเต็มเลย น่าอยู่มากดูสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเล็กๆ ดูสระว่ายน้ำเล็กๆ น่าอยู่มากเลย <laughs> ล้อมรอบด้วยป่าเขาลำเนาไพร ล้อมรอบด้วยป่าเขา โอ้ดูสตรอเบอรี่ น่ารักไหมนี่ น่าจะเอาธงไทยมาอีกนะ Thailandska flag น่าจะเอาธงไทยมาข้างหนึ่งสวีเดนข้างหนึ่ง
Du haft en av varje.
Vad är det för någonting den? Vad är det? Det är vatten.
Det, mm,
Vattenbrunn.
ja.
น้ำบาดาลสมัยเมื่อก่อน
Man har en spann.
Aha, ta spann den och sen ta vatten in
Ja, så vevar man.
Så
Ja, så
kommer
på snöre.
upp med spann den.
Mm, på snöre.
Hämta vatten i den nära i brunnen.
Ja.
หมายถึงว่าเอากระแป๋งใส่แล้วก็หมุนอันนี้ลงไปแล้วก็ตักน้ำแล้วก็หมุนแล้วก็ขึ้นมา สมัยก่อนที่ใช้น้ำเมื่อก่อนไม่มีน้ำ Jättefin. อากาศบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์มากเลยอะ Fresh air อากาศบริสุทธิ์มากเลยพาประชมเอนี่ ดู สวนสตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่ของพี่ผักกาดหอม ซูชินี่ <laughs> บวบฝรั่งดูค่ะบวบฝรั่งดูสิ ดู radisa เม็ด radisa นี่แกเอาไว้ทำพันธุ์นะเนี่ย แกเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยเม็ด radisa ถั่วล่า ดู บวบฝรั่งดูสักเนี่ยลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ ชอบเหมือนกันเลยคุณ พี่ผักกาดหอมกับคุณย่าชอบเหมือนกันเลย ดู อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เป็นสลัดนะคะ มีสลัด ดูถั่วดูถั่ว <laughs> ดูนี่ ดูถั่ว ถั่วม่วง นี่มีพริก มีพริกมีถั่วม่วงมี องุ่นมีโอ้มีพริกข้างในมีเยอะแยะเลย ดู น่ารักมากเลยอ่ะ โอเค พาเข้าไปชมข้างในนะคะโอ้แตงกวา มีแตงกวา แตงกวาลูกเบ้อเร่อเลย <coughs> มีแตงกวามีมะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังแดง จัดได้สวยงามมากเลยอ่ะ อยู่กันสองตายายนะคะเนี่ยอยู่กันสองคนตายาย น่ารักสุดๆเลย นู่นก็เป็นพริกหยวก พริกหยวกก็ดกเอาเรื่อง พริกหยวก อยู่แบบพอเพียงนะคะคุณพี่ผักกาดหอมนี่แกก็อยู่แบบพอเพียง นี่หอมแดงดูสิ อ๋อ มีหอมแดงมีมันฝรั่ง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เนี่ยชีวิตพอเพียงต่างแดน นี่คือชีวิตพอเพียงต่างแดนค่ะ ดูวินแบร์ สีแดงๆเนี่ยค่ะ โอ้กำลังแดงเลย กำลังสุกเต็มไปหมดเลยดูสินะสวยงามมากเลย วินแบร์ นุ่นสวัตตามีสีดำด้วยมีสีแดง มีสีแดงมีสีดำนะคะ นี่บริเวณบ้านของคุณพี่ผักกาดหอมนะคะ น่ารักน่าอยู่มากเลยต้นไม้ใหญ่โต อยู่ที่นี่รู้สึกว่าอากาศบริสุทธิ์อ่ะมันเย็นอ่ะ มันเย็นมันเย็นมากเลยอ่ะ รู้สึกมันเย็นเหมือนได้รับอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ ชีวิตได้อยู่ เนาะพี่หอมเนาะ
จ้า
ชีวิตได้อยู่แบบนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
ยอดอีหลี
สุดยอดอีหลีพี่ผักกาดบอกสุดยอดอีหลีเลย
ยอดอีหลีเเด้อพี่น้อง
อากาศมันรู้สึกว่าอากาศที่นี่มันจะสดชื่นมากกว่าที่บ้านหนูนะ
จ้าที่นี่มันจะหนาวกว่าที่อื่น
บ้านหนูมันจะเป็นแบบแห้งๆอ่ะพี่
จ้า
แล้วที่นี่รู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่ามันสดชื่นกว่า
สดชื่นจ้ะ พี่ว่านั่งด้านในนี่ได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
เนี่ยมาดู
ค่ะ เออ
งานบริการคืองานของเรา
เออดูสิ ดูสิ
ทำเองนี่พี่เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้
อืม
2 ปี
ตอนมาเป็นยังไงพี่ตอนมาผู้ชายอยู่คนเดียวเป็นยังไง
สนามหญ้า สนามหญ้าอย่างเดียวจ้ะ
เหรอ ไม่มีสีสันไม่มีผลหมากรากไม้ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เออก็หนุ่มโสดนะเนาะ
ต้ องถามเจ้าของบ้านอยู่
อันนั้นน่ะน้ำบาดาลใช่ไหมคะ
เราใช้น้ำบาดาลจ้ะ
น้ำบ่อสมัยก่อนทุกวันนี้ก็ยังใช้เหรอคะ
จ้ะ ใช้น้ำบ่อจ้ะเมื่อวานนี้พี่ลืมเปิดทิ้งไว้
เออ
เย็นมา น้ำ
<laughs> เออ ดูซิเดี๋ยวดูแอปเปิลเกลื่อน
ไปดูได้เลยเก็บได้นะน้องดาเก็บได้ทุกอย่าง
เกลื่อนเกลื่อนถนนเลย อืม
นี่ เก็บพวก วินแบร์พวกอันเนี้ยเก็บได้เลย
อืมค่ะค่ะที่บ้านก็พอมีกินอยู่พี่
เก็บไปเนี่ยอยากได้อะไรหยิบเลยจ้ะ
<laughs>
ไม่ยาก
เอ้ยน่ารักจริงๆเลย น่ารักน่าอยู่มากเลยบ้านสวน เหมือนกับอยู่รีสอร์ทเลยอ่ะรีสอร์ทอืม เหมือนอยู่รีสอร์ทเลย สวยมากๆเลย คิดไม่ผิดเลยที่มาหาคุณพี่เนี่ยอย่างนี้ต้องมาเยี่ยมกันทุกปีแล้วเนี่ย
ขอบคุณจ้า
หน้าร้อนต้องมาหาทุกปีแล้วเนี่ย
ยินดีต้อนรับจ้ะ
อืม
นี่น้ำบลูเบอร์รี่กับน้ำลิงงอนพี่ต้ม สดๆเมื่อคืนนี้จ้ะ
อ๋อดูสิเนี่ยดูสิดูแก้วไวน์นะคะดูไวน์
เก็บมาสดๆ เดี๋ยวแบ่งกัน4 แก้ว
เออจะเมาไหมเนี่ย จะกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
วิ่นตึ๊บ
<laughs> อืมน่ารักมากเลย บอกให้พี่ผักกาดหอมสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่งเอาไว้ให้คนมาพักอะไรเงี้ย
จ้าแกก็เตรียมอยู่
อืม ให้มาพัก
ก็คิดอยู่แต่ว่า2 ปีมานี่แล้วเนอะ งานเยอะ
อ๋ออ๋อแกยังทำงานประจำอยู่ใช่ไหมคะ
จ้า
อืม
กับอุ๊ย
วาสนาขนาดไหนได้กินน้ำบลูเบอร์รี่สดๆจากฝีมือพี่หอมค่ะ
สดๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝีมือสดๆดูสิน่ะบลูเบอร์รี่
สดๆเลยค่ะ
มากด้วยวิตามิน
ใช่
กินแล้วคุณจะเมาลืมบ้านลืมช่องไปเลยนะคะ
บำรุงผิว บำรุงผิวพรรณ
ดูสิน่ะ
ล้างอนุมูลอิสระ
สดๆจากป่า
สดๆจากปลา
หากินได้ที่ไหนคะมีที่นี่ที่เดียว
Det tog de
มีบ้านพี่หอมที่เดียว
på En månad.
นะคะ
En månad.
เพราะเราอยู่กับป่าผลไม้ จ้ะ
สุดยอด
Alltså det är ju inte hela världen så, men
เลยดูสิ
กินดีๆดูแล
เนี่ย
det var rätt stort.
ร่างกายกัน
ไม่ใช่ไวน์แดงนะคะ
Det blev rätt dyrt.
นี่คือน้ำบลูเบอร์ รี่สดๆจาก
Fick jag ju ta tjänstledigt på så jag hade inga pengar där den månaden.
ป่าเลย
Sen fick jag ta komp efter det.
เสียดายวันนี้พี่หอม ไม่ว่างจะพาเข้าป่า
Det blev lite stressigt där så.
นี่
นู่นใครมานู่นน่ะ
En månad hade jag
ใช่ย่
ใครมานั่นน่ะ
fullständigt skitit i.
าอ่ะ
Jag hade kört den där.
เอาอะไร ลูกอันไหน
Ja, jag var inne på det, men
นู่นใครมา ห นูเหรอคะ
Ja,
sen, nej, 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 jag vet, jag vet.
hur många gånger tar de dig?
ทัก
Aldrig, aldrig ju.
Nej.
Det var då ju. Sen är det ju säkert.
วอชกูด
แล้วก็ล่ำลากันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณย่าก็ได้ blåbär มา9ลิตรมาได้9ลิตร แล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ พี่ผักกาดหอมน่ารักมากเลยกับแฟน น่ารักมาก ก็ได้ รู้จักกันแล้วก็ เป็นเพื่อนกันแล้วก็โอ้สร้าง มิตรไมตรีต่างแดนนะคะ ที่ได้มารู้จักกัน เป็น พี่สาวที่น่ารักสุดๆอีกคนหนึ่งนะคะ ทั้งของฝาก ทั้งน้ำผึ้ง <laughs> ทั้ง อะไรอ่ะ ผักเผือกอะไรเยอะแยะเลย ขอบคุณมากๆ ก็คุณปู่กับคุณย่าก็ จะเลาะๆแถวนี้ว่าตรงไหนมีที่สวยๆดูมั่งนะคะ Är det trevligt idag?
Ja, det var jättetrevligt.
Mm.
Ja, de var jättetrevliga.
Ja, de är jätte, jättetrevliga. คุยกันซะยาวเลย หลายชั่วโมงเลย ชมสวนที่น่ารักน่ารักของพี่ผักกาดหอมนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ เอาก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันค่ะ ถ้าเราจะไปเที่ยวตรงไหนกันต่อ สวยงามมากธรรมชาติรอบๆด้านข้าง สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อน Säg hej då สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซียเดี๋ยวพ่อกันไหม
เดี๋ยวพบกันใหม่
เด้อครับ
เด้อครับ